วันจันทร์บอลน้อยแต่ร้อยเปิดนะครับสวัสดี ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆแฟนๆช่องเทพบอลกันด้วยนะครับกลับมาเจอเจอกันกับเบนเทพบอลแบบนี้ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับโปรแกรมฟุตบอลอาจจะดูน้อยนิดนะครับเบาบางลงไปบ้างพอสมควรแต่ว่าเชื่อได้เลยว่าหน้าช่องวันนี้สามคู่วันจันทร์นะแต่ร้อยเปอร์อย่างแน่นอนนะครับก่อนที่เราจะไปรับฟังรับชมบทความวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลกับเบนเทพบอลในหน้าช่องแบบนี้ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี กันไปด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้มีกลุ่มครอบครัวฟุตบอลดีๆอยู่นะตอนนี้นะครับคอนักลงทุนนะครับหรือคอฟุตบอลคอเดียวกันนะครับยังลงทุนไม่ถูกจุดลงทุนแบบบานแหกันอยู่นะครับอยากแนะนำพี่ๆ เอฟ ซี เข้ามาติดตามแนวทางเพิ่มเติมในหมู่บ้านกันได้ง่ายนิดเดียวครับพี่ๆนะครับแอดของบินมาได้เลยที่ แอท บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง อย่าลืมว่ามี at sign นำหน้าหรืออีกหนึ่งช่องทางไปดูได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเบนจะปักหมุดไว้ให้วันนี้นะครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง นะครับโอ้ยลืมลืมฝากให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านท่านใดที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเทพบอลทุกท่านด้วยนะครับแต่ได้ทำคลิปดีๆคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลดีๆมาฝากพี่ๆ เอฟ ซี แบบนี้เป็นประจำทุกวันนะครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็คิดวิเคราะห์และคัดสรรมาให้เป็นอย่างดีแล้วในหน้าช่องวันนี้สามคู่ที่น่าเชียร์ไม่รอช้าไปมองที่คู่แรกที่น่าเชียร์กันก่อนเลยสำหรับฟุตบอลในวันนี้จะมองที่เดนมาร์กซุปเปอร์ลีกมีอยู่หนึ่งคู่ด้วยกันนะครับจะเป็นเจ้าบ้านอย่างลิกบี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโคเปนเฮเกนนะครับเป็นนัดเปิดสนามของเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกนะครับผมคู่นี้ก่อนเกมในหน้าเสือเขามองว่าเป็นทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างโคเปนเฮเกนนะครับเปิดมาเป็นต่อลิกบี้อยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับคือหนึ่งช่วงตัววันนี้โคเปเฮโคเปนเฮเกนนะครับคือการออกมาเป็นเกมเยือนอย่างแรกเลยคือต้องบุกมาชนะแล้วทำสกอร์ห่างถึงสองลูกค่อยจะเฮเต็มๆทำหนึ่งลูกวันนี้โคเปนเฮเกนยกหยวนกันไปนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นนัดเปิดฤดูกาลของเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกนะครับเพราะว่าเพิ่งจะเริ่มเปิดฤดูกาลนะครับวันนี้นัดนี้เป็นนัดแรกเลยสำหรับโคเปนเฮเกนนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเรามามองย้อนกลับไปใน head to head ที่เจอเจอกันในฤดูกาลก่อนเป็นฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เป็นทางโคเปนเฮเกนที่กินเรียบเลยนะครับไม่ว่าจะออกไปเป็นเกมเยือนหรือเล่นในบ้านนะครับในการออกไปเป็นเกมเยือนนะครับก็บุกไปตบลิกบี้ถึงบ้านสองประตูต่อหนึ่งแล้วกลับมาเล่นในบ้านฤดูกาลก่อนนะครับผมก็เป็นทางโคเปนเฮเกนเปิดบ้านอัดทางลิกบี้ไปสี่ประตูต่อศูนย์คู่นี้ด้วยกระแสและด้วยอะไรหลายๆอย่างที่เบนซ์เจาะลึกนะครับผมลงไปดูแล้วไม่ต้องคิดหนักหรอกครับหนึ่งช่วงตัวเบนซ์ยังมองว่ากำแพงนี้มันน้อยเกินไปด้วยแนะนำเลือกเชียร์โคเปนเฮเกนเห็นชัยอย่างแน่นอนเป็นฟุตบอลคู่แรกที่น่าเชียร์ประจำวันนี้เลือกเชียร์ไปที่โคเปนเฮเกนสวยจัดๆเลยครับ และเราไปมองฟุตบอลคู่ที่สองที่น่าเชียร์ในหน้าช่องกันก่อนนะครับเบนจะขยับไปอีกหนึ่งลีกคือฟินแลนด์พรีเมียร์คิกออฟเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ นจะเป็นเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์ตูคูเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกนิสตันเฮลซิงกิคู่นี้ก่อนเกมในหน้าเสือเขามองว่าเป็นทางเจ้าบ้านอย่างอินเตอร์ตูคูนะครับเปิดมาเป็นต่อกนิสตันเฮลซิงกิอยู่นิดนึงนะครับไม่เยอะมากเท่าไหร่คือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า วันนี้คืออินเตอร์ตูคูในการเล่นในบ้านนะครับก็ต้องเปิดบ้านชนะสถานเดียวค่อยจะเฮเต็มๆแต่ไม่ได้เฮเต็มเสียงนะครับถ้าอยากเฮเต็มเสียงอินเตอร์ตูคูวันนี้ต้องเปิดบ้านชนะด้วยสกอร์ห่างถึงสองลูกก็ต้องบอกว่าด้วยกระแสและด้วยโจทย์ที่เปิดมาแบบนี้คู่นี้ก็ไม่ต้องคิดหนักครับเลือกเชียร์อินเตอร์ตูคูชูชัยได้เลยด้วย head to head ที่เจอเจอกันบวกกับผลงานและฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมมันช่างแตกต่างกันมากจริงอยู่ครับที่ head to head ที่เจอเจอกันในฤดูกาลก่อนนะครับในบ้านของกนิสตันเฮลซิงกิเป็นทางกนิสตันเฮลซิงกิเปิดบ้านเบียดชนะอินเตอร์ตูคูมาสองประตูต่อหนึ่งแต่ด้วยผลงานและฟอร์มการเล่นของอินเตอร์ตูคูในช่วงที่ผ่านมาแปดเกมหลังสุดรวมทุกรายการอินเตอร์ตูคูไม่แพ้ใครมาเลยนัดล่าสุดก็บุกไปอัดอิชินัสมาเจ็ดประตูต่อศูนย์ทีเด็ดทีขาดในการจบสกอร์ของแนวรุกอินเตอร์ตูคูช่วงนี้กำลังได้ความมั่นอกมั่นใจแล้วเบนซ์เจาะลึกลงไปดูในกระแสต่างประเทศอีกวันนี้ไม่ต้องคิดหนักไม่ต้องคิดเยอะอีกหนึ่งคู่แนะนำเลือกเชียร์หน้าบ้านหน้าบอลอย่างอินเตอร์ตูคูเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าเชียร์เป็นฟุตบอลคู่ที่สองประจำวันนี้ ปิดท้ายฟุตบอลที่น่าเชียร์ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ไปอีกหนึ่งลีกคือไอร์แลนด์พรีเมียร์คิกออฟเวลา สองนาฬิกาสิบห้านาทีหรือตีสองสิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับ จะเป็นทางเจ้าบ้านอย่างเฟมเรยวิกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวาลุนเรยวิกนะครับ ก่อนเกมในหน้าเสือคู่นี้เขามองว่าเป็นทางเป็นทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างวาลุนเรยวิกเปิดมาเป็นต่อเฟมเรยวิกอยู่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คือวันนี้วาลุนเรยวิกในการจะออกมาเป็นเกมเยือนคือต้องบุกมาชนะเฟมเรยวิกสถานเดียวค่อยจะได้ยิ้มแต่ได้ยิ้มแค่ครึ่งเสียง ถ้าอยากยิ้มเต็มเสียงวันนี้รองจ่าฝูงอย่างวาลุนเรยวิกต้องทำสกอร์ห่างถึงสองลูกเอาจริงๆเลย head to head ที่เจอจะเจอเจอกันบอลคู่นี้เป็นบอลที่คู่ขี้สูสีกันสุดๆเลยนะครับนัดล่าสุดเล่นในบ้านของวาลุนเรยวิกนะครับผมเสมอกันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งแต่ก่อนหน้านั้นก็มีผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาบ้างนะครับด้วยผลงานและฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมเจ้าบ้านอย่างเฟมเรยวิกผลงานช่วงที่ผ่านมาก็อยู่ในระดับมาตรฐานของพวกเขาเพราะว่าห้าเกมหลังสุดเป็นการชนะสองและก็แพ้ไปสามเกมเกมนัดล่าสุดก็เปิดบ้านชนะทาง เค อาร์ เรยวิกมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ได้ความมั่นอกมั่นใจมาในระดับหนึ่งส่วนทางรองจ่าฝูงอย่างฝั่งผู้มาเยือนอย่างวาลุนเรยวิกนะครับผมในนัดล่าสุดเนี่ยไปเตะทางยูฟ่ารอบคัดเลือกมานะครับก็บุกไปชนะวัดเลียนเนียมาสี่ประตูต่อศูนย์แต่อยู่ในลีกห้าเกมหลังสุดเป็นการชนะสองเกมเสมอหนึ่งเกมและก็แพ้มาสองเกมเอาหลักๆเลยเบนซ์มองว่ากระแสคู่นี้ค่อนข้างที่จะดูแปลกหูแปลกตาไปหน่อยจริงอยู่ครับที่วาลุนเรยวิกถึงจะออกมาเป็นเกมเยือนก็ตามจริงแต่เบนซ์ยังมองว่าเปิดมาสูงเกินไป คู่นี้กระแสหลักๆเบนซ์ไม่อยากให้เลือกเชียร์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับรักพี่เสียดายน้อง แนะนำให้มองชี้โอเวอร์สกอร์เต็มเวลา การันตีจบ เก้าสิบ นาทีมี สาม ประตูให้รับชม มีประตูที่ สี่ เพื่อเฮเต็มๆได้เลย เพราะหนึ่งอย่างที่เบนซ์มองในคู่นี้ระหว่างเฟรมเรยาวิกเจอกับทางวาลูนเรยาวิกเนี่ยนะครับคุณภาพแนวรุกมันมีความเด็ดขาดในการจบสกอร์กันอยู่แล้ว แต่ว่าคุณภาพแนวรับของเฟรมเรยาวิกเจอกับทางวาลูนเรยาวิกนะครับคุณภาพแนวรับในช่วงที่ผ่านมา พร้อมที่จะเสียประตูตลอดเวลากันอยู่แล้ว เบนซ์แนะนำให้มองที่โอเวอร์สกอร์เต็มเวลา การันตีจบ เก้าสิบ นาทีมี สาม ประตูให้รับชมอย่างแน่นอน ไม่ต้องไปเชียร์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ เชียร์ให้ยิงกันเยอะๆก็พอนะครับ และนี่คือ สาม คู่ที่น่าเชียร์ประจำวันนี้ ชอบก็จัดจะประหยัดกันทำไมนะครับ คู่แรกแนะนำให้เลือกเชียร์ที่โคเปนเฮเก้นเห็นชัย คู่ที่สองแนะนำให้เลือกเชียร์ที่อินเตอร์ตูคูชูชัย และคู่ที่สามแนะนำให้มองที่โอเวอร์สกอร์เต็มเวลา ระหว่างเฟรมเรยาวิกจะเจอเจอกับวาลุนเรยาวิก เป็นฟุตบอล สาม คู่ที่น่าเชียร์ประจำวันนี้นะครับ ส่วนที่เหลือเหมือนที่เบนซ์เคยบอกไว้นะครับสำหรับพี่ๆท่านใด อยากได้แนวทางเพิ่มเติมที่มันนอกเหนือกว่าในหน้าช่องแบบนี้ อยากให้เปิดอกเปิดใจ ใครอยากเห็นความสดชื่น ใครอยากเห็นความหวานเจี๊ยบ ความฟินทุกคู่เฉียวทุกบิน ก็เปิดอกเปิดใจเข้าหมู่บ้านกันได้ ง่ายนิดเดียวเลยนะครับ แอท บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ แอดไลน์มาตามนี้ได้เลยนะครับ ที่เบนซ์จะขึ้นให้ แอท บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง หรืออีกหนึ่งช่องทางไปดูได้ที่ใต้คอมเมนต์ เดี๋ยวเบนซ์จะปักหมุดไปให้สำหรับวันนี้ไม่ว่าหมาจะเร็วสักแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน โชคดีมีชัย โชคชัยมีวัว